สวัสดีครับ ช่องทีเด็ดฟุตบอลวันนี้วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอล รายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกไม่พลาดนะครับ ทีเด็ดดีๆแบบนี้สามารถกดติดตามกด subscribe เข้ามาได้โอกาสชนะแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยก็คัดมาแล้วแบบนี้ทุกวันวันละสองตัววันละสองคู่ตามกันมาได้นะครับ ช่วงนี้ก็ลีกใหญ่กลับมาเตะกันแล้วนะฮะชอบลุ้นชอบเชียร์ก็เชียร์ไปกับเราโปรโมชั่นเยอะมากนะคอมมิชชั่นมีให้ด้วยนะครับแถมมีลิงก์รับทรัพย์เนี่ยสามารถสร้างรายได้ให้กับท่านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคลิกเข้ามาได้นะครับ เราจะไปที่ที่เด็ดเล่าโคปาอิตาเลียนครับเป็นอตาลันตาเปิดบ้านพบสเปเซียนะฮะมาหกเกมหลังล่าสุดอตาลันตาชนะถึงสี่ไม่เคยแพ้สเปเซียเลยนะฟอร์มดีกว่าเยอะนะเจอกันมานะครับอตาลันตาฟอร์มสิบเกมหลังล่าสุดแพ้สามเสมอสองชนะไปห้าโดยรวมถือว่าฟอร์มดีเลยนะฮะบวกไปห้าเกมเสียห้าเกม ห้าสิบ ห้าสิบ นะอตาลันตาฟอร์มสิบเกมหลังล่าสุดในบ้านมีชนะสี่เสมอสองแพ้สี่ก็ทรงๆนะแต่บวกน้อยไปหน่อยนะในบ้านในบ้านเล่นไปสิบเกมบวกไปสี่เกมเสียไปหกเกมนะฮะ อืมต้องจูนนะ ส่วนสเปเซียฟอร์มสิบเกมหลังล่าสุดก็มีชนะถึงห้าเกมเสมอสองแพ้ไปสองนะฟอร์มโดยรวมดีไว้นะสเปเซียช่วงหลังนะอุ่นเครื่องไงอุ่นเครื่องเยอะแล้วก็อัตราการบวกใช้ได้นะครับนะบวกไปถึงเจ็ดเกมเสียสองเกมเปอร์เซ็นต์การบวกสูงนะสเปเซียช่วงหลัง ส่วนสเปเซียออกมาเล่นเกมเยือนสิบเกมหลังล่าสุดเพิ่งชนะสองเกมเองนะก่อนหน้านี้แพ้มาถึงเจ็ดเกมแล้วเสมอหนึ่งนะโดยรวมถือว่าฟอร์มเกมเยือนก็ยังไม่ค่อยดีแต่ช่วงหลังดีขึ้นนะครับโดยรวมแล้วเกมเยือนสิบเกมหลังบวกไปสี่เกมเสมอหนึ่งแล้วก็เสียไปห้าเกมเปอร์เซ็นต์การบวกเกมเยือนก็น้อยลงมาหน่อย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเออสเปเซียไหมเกมเยือนไม่ดีแต่เกมโดยรวมถือว่าใช้ได้เลยอตาลันต้าก็โดยรวมถือว่าดีนะราคาลูกควบค่อนข้างแรงครับน่าจะ drop ลงมานะผมเช็คให้ลูกควบตอนนี้ หนึ่งจุดเก้าสี่ รองได้ หนึ่งจุดเก้าแปด ถ้าต่อลูกหนึ่งนะที่อตาลันต้าได้ หนึ่งจุดหกห้า แล้วก็รองได้ สองจุดสาม เลยนะ เอาเป็นว่าคู่นี้อตาลันต้ายังไงก็ต้องลุ้นให้ชนะสองลูกนะจัดลูกหนึ่งแล้วก็ลูกควบเขาคิดว่าสองลูกน่าจะมีฟอร์มในบ้านดีมากครับเชียร์อตาลันต้ายิงสองลูกฮะ ส่วนคู่ที่สองไปที่บราซิลนะฟุตบอลเปาลิสต้านะก็เป็นเฟโวริเลียนะครับเปิดบ้านพบเซาเปาโลนะเซาเปาโลมาเปิดราคาถึงครึ่งควบลูกนะเดี๋ยวราคาเรามาเช็คกันตอนหลังนะครับคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วสี่เกมล่าสุดก็เซาเปาโลดีกว่านะชนะสองเสมอสองนะอืมเซาเปาโลก็ถือว่าใช้งานผลงานเท่าหลังดีกว่านะไม่เคยแพ้เลยนะฮะมาดูฟอร์มเจ้าบ้านกันหน่อยเฟโรเวียเรียนะฮะสิบเกมหลังล่าสุดก็ ชนะสี่เสมอสองแพ้สี่ทรงๆนะอัตราการบวกก็บวกไปสามเสียสามเสมอหนึ่ง ห้าสิบ ห้าสิบอยู่ มาดูฟอร์มเจ้าบ้านกันหน่อยในบ้านสิบเกมหลังล่าสุดชนะไปสามเสมอสี่แล้วก็แพ้ไปสามเกม แล้วก็อัตราการบวกบวกไปสามเสียไปสี่ไปช่วงหลังในบ้านก็ drop ลงหน่อยนะอัตราการบวกค่อนข้างที่จะอยู่ที่มา สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะส่วนใหญ่บอลบราซิลในบ้านเล่นดีนะแต่นี่ไม่ค่อยบวกนะในบ้าน มาดูเซาเปาโลกันหน่อยสิบเกมหลังล่าสุดเซาเปาโลแพ้ไปสองเท่านั้นนะครับเสมอสามชนะไปห้าผลงานโดยรวมดีเลยเซาเปาโลก็ ถ้าเป็นในหนังสือการ์ตูนซูเปอร์สตาร์จะอยู่ทีมเซาเปาโลนะเล่นในลีกบราซิล อัตราการบวกใช้ได้เลยนะบวกไปห้าเสียสี่นะอืมถือว่าบวกดีกว่าเสียนะครับเซาเปาโลเกมเยือนเซาเปาโลสิบเกมหลังล่าสุดแพ้ไปสี่เสมอสองชนะสี่อัตราการบวกดีกว่านะบวกไปหกเสียสี่นะเออถือว่าเซาเปาโลทั้งเกมเยือนแล้วก็เกมเย่าเยือนดีมากครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะเชียร์ได้นะครับ ราคาอยู่ที่ครึ่งควบลูกเขามองว่ายิงลูกหนึ่งได้เนี่ย เซาเปาโลครึ่งลูกหนึ่ง สองจุดหนึ่งหนึ่งได้เต็มนะฮะราคาครึ่งลูกก็มีราคาครึ่งลูกเซาเปาโลได้ หนึ่งจุดแปดสองเลยผมว่าราคานี้ดีว่ะชนะชนะก็รับตังค์ไปเลยนะเอาเป็นว่าเชียร์เซาเปาโลแล้วกันฟอร์มดีผลงานดีอัตราการบวกดีครับคิดว่ามีโอกาสเก็บใช้ได้เจอกันมาสี่เกมหลังไม่แพ้ด้วยชนะถึงสองเกมก็จัดเซาเปาโลได้เลยครึ่งลูกมีโอกาสรับทรัพย์สูงนะครับก็ทีเด็ดวันนี้สองคู่ชอบตามกันมาได้อาตาลันต้าสวยเซาเปาโลก็สวยนะครับโปรโมชั่นเยอะมากครับคอมมิชชั่นก็ดีไม่พลาดนะครับยังไงก็วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยสวัสดีครับ